แคปชั่นวันนี้ วิธีถ่ายรูปหมาหมู่ให้ได้ผลไม้ต้องมา อ่ะมอง มองกล้อง มองตรงนี้นี่มองกล้อง มองและยิ้มด้วย อ่าเร็ว อ่าน็อตคิตตี้ขา อ่า คอฟฟี่ ฟูจะลุกทำไมหยุดเลย นั่งเลย มุมเลยเลยเข้ามุม นั่งลง คิตตันอ้วน ฟูนั่งลง ฟู ฟู นั่งลง คนอื่นเขานั่งหมด มันยืนยิ้ม คอฟฟี่เป็นไร ไม่ได้ตีจริงซะหน่อย วิธีถ่ายรูปหมาหมู่ ให้ได้ภาพที่สวยงามนะคะ ยิ้ม มา ทุกตัวยิ้มค่ะ ยิ้มด้วยค่ะ ยิ้มแล้วเดี๋ยวจะปล่อยแล้วค่ะ คอฟฟี่นี่ over acting ปัดโท